Cheesecake ช่วงถอดรหัสทายใจสไตล์สตรอเบอรี่ สนับสนุนโดยนมเมจิ
เย้ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง ถอดรหัสทายใจสไตล์สตรอเบอรี่ อ่ะสาวๆจ๋าวันนี้คำถามทายใจของเราเนี่ยนะ จุเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยนะ จินตนาการว่าด้านซ้ายของเราตอนนี้เนี่ยเป็นทะเลอันไกลโพ้
อื
น
ม
จะให้สาวๆเนี่ยจินตนาการว่านั่งเรือยอชต์อยู่กลางทะเลตรงนู้น
โอ
สมมุติว่านั่งอยู่บนเรือยอ้ชต์ขณะที่อยู่บนเรือเนี่ยสาวๆเนี่ยก็ได้เดินลงไปชั้นล่าง พบกับเหยือกน้ำกับแก้วน้ำหนึ่งใบ
อืม
ถามว่าสาวๆเนี่ยจะรินน้ำใส่แก้วแค่ไหน อยากได้ตัวช่วยไหมคะ อยาก งั้นไปพบกับนี่เลย
นมเมจิ
ได้แก่ นี่ ข้อหนึ่งเต็มแก้ว ข้อสองค่อนแก้ว ข้อสามครึ่งแก้ว และข้อสี่รินจนล้นออก ใครเลือกข้อไหนกันบ้างอ่ะข้อหนึ่ง
เวลารินน้ำอะปกติมันก็จะรินแบบเต็มแก้วแบบเกือบเต็มอะไรอย่างงี้ตลอดอยู่แล้วไงก็เลยแบบเออก็ข้อนี้มันตรงก็เลยตอบ
ถือว่าเป็นปกติถึงเลือก
เป็นปกติของคนโดยทั่วไปอะ
ข้อสองใครตอบบ้างค่อนแก้ว
คือเราอยากจะรู้ว่าน้ำในเหยือกนั้นมีรสชาติเป็นอย่างไร
อ๋อ
เราก็ต้องรินมาค่อนแก้วก่อน แล้วถ้าอร่อยค่อยรินเต็มแก้ว แล้วถ้าอร่อยอีกค่อยต่ออีกสามแก้ว
อ๋อ คือ test ก่อนว่ามีใครมาใส่ยาพงยาพิษอะไรหรือเปล่าอย่างงี้ ข้อสามบ้างใครเลือก
ข้อสาม
อ่ะสามคนนี้เลือก
เป็นคนที่ชอบกินน้ำแบบครึ่งแก้วอยู่แล้ว เวลาเทก็แบบเทครึ่งแก้วอะไรเงี้ยไม่ว่าจะหิวหรือไม่หิวก็ตาม
แล้ว ก็คือกินแค่ครึ่งแก้ว
ใช่
ถ้าหิวมากก็กินเต็มแก้วไม่ได้หรอ
ไม่ก็เททีละนิดไง เททีละนิด
อ๋อ เหมือนเป็นคนกลัวกินไม่หมดเหมือนกัน อาจารย์ทำไมถึงเลือกครึ่งแก้ว
ปกติเป็นคนกินน้ำนิดเดียวพี่โจกินน้ำน้อยอ่ะอยู่บ้านนี่ประหยัดค่าน้ำค่าไฟ
เดี๋ยวแม่ซีว่าเนาะ
เออเดี๋ยวมาซีวาค่าน้ำเนาะอืมอยู่บ้านน้ำก็ไม่ค่อยอาบ
เออ อุ้ย
อื
ว่าอย่างนี้แหละ
ม
อ่ะข้อสี่ไม่มีใครเลือกใช่ไหมจ๊ะ ข้อสี่นี่คือรินจนล้นออกหมายถึงว่า ก็พูดถึงเรือยอชต์ใช่ไหม ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเผื่อคลื่นแรงรินแล้วน้ำหกออกมาไม่ใช่ว่าตั้งใจรินจนหกอะไรอย่างนี้อ่ะอยากรู้หรือเปล่าว่าคำถามข้อนี้หมายถึงอะไร
อืม
ถ้าอยากรู้ไปดูเลย หมายถึง การดูแลความสัมพันธ์ของคุณกับเพื่อนฝูง
อ๋อ
นะข้อหนึ่งเต็มแก้วหมายถึง คุณเป็นคนใจใหญ่อะไรก็ให้เพื่อนอะไรก็ให้ได้จริงหรือเปล่า
ของเราจริงอ่ะเพราะว่าเหมือนเราหนึ่งเลยเราเป็นคนเหมือนขี้เกรงใจเออเหมือนประมาณว่า ถ้าเกิดเขาแบบว่าเอ่ยปากขออะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ย
เอามาข้อสองค่อนแก้ว หมายถึง คุณพยายามจะทำให้ความสัมพันธ์เป็นไปแบบสม่ำเสมอ
ตามจริงคือเวลาเราคบเพื่อนเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเพื่อนเรามีหลากหลายไงเวลาอย่างเออเพื่อนที่ทำงาน
อืม
เพื่อนที่มหาลัยหรือว่าเพื่อนที่สนิทจริง ๆ เราก็อยากจะรักษาความสัมพันธ์แบบนั้นน่ะให้สม่ำเสมอ
อืม ไปนาน
ไปนานๆ
ใช่
ใช่
ไม่ใช่แบบว่าคบคบไปแล้วก็หายหายแล้วก็คบคบไปหายหายอะไร
เออ
ๆก็คืออยากจะแบบติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างงี้อืมมามาข้อสามกันบ้าง
อย่างเงี้ย เรื่อยๆเออเป็นเพื่อนกัน
หมายถึง คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูง จึงไม่ค่อยแคร์ใครเท่าไหร่
เหมือนแล้วแต่สถานการณ์มากกว่าเนาะรู้ว่าเพื่อนคนเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยก็เลยแบบมั่นใจ
ยอมยอมหน่อย
ว่าแบบเออเราไม่ง้อเดี๋ยวมันมาง้อเองอะไรอย่างงี้
แต่ถ้าเป็นอีกคนนึง
ถ้าเป็นคนนึงเราต้องเข้าไปหาเขาอะไรอย่างงี้
อ๋อ ก็แล้วแต่คนแล้วแต่สถานการณ์กันไป
ใช่
อ่ามาดูข้อสี่กันบ้างเพื่อนๆทางบ้านอาจจะเลือกนะคะ ข้อสี่ก็คือรินจะล้นออกหมายถึง คุณเป็นคนไม่แน่นอนทำอะไรตามอารมณ์เสมอ เวลาดีก็ดีใจหาย เวลาจะแบบโมโหก็โมโหร้ายมากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบตามอารมณ์ตลอดเวลาเอาเป็นว่า
อืม
ค่ะ
วันนี้ตรงไหมจ๊ะสาว
ตร
ตรงจ้า
ๆ อยากเล่นอีกไหม
ง ยาก
ถ้าอยากเล่นนะคะกลับมาสนุกกับช่วงนี้ได้เลย ในช่วงถอดรหัสทายใจสายสตรอเบอรี่
ถอดรหัสทายใจสตรอเบอรี่
ตอนนี้เราไปพบกับผู้โชคดีที่ได้รับตุ๊กตาน้องวัวน่ารักน่ารักจากนมเมจิ
ความอร่อยเกิดขึ้นสดๆ
และเสื้อยืดสวยๆจากทางรายการค่ะ
เย้
และนี่คือรายชื่อ ห้า ผู้โชคดีที่ตอบคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่าสาวคนไหนใจกว้าง มีอะไรก็ให้เพื่อนได้คำตอบก็คือพี่ฝ้ายก็ได้รับของขวัญจากทางรายการไปนะจ๊ะส่วนคำถามสัปดาห์นี้ถามว่าสาวคนไหนแสดงความรู้สึกไม่เก่ง ข้อหนึ่งจุข้อสองมิ้นข้อสามไมค์ข้อสี่จูนส่งคำตอบมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สตรอเบอร์รี่ชีสเค้ก ทีวี สาม ดอท คอม อาจได้รับของขวัญจากทางรายการไปนะจ๊ะแล้วมาดูกันต่อครับ mission อดนอนออนทัวร์ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเหลือพี่ฝ้ายกับมิ้นครับซึ่งกำลังคัดไทยกันอยู่นะครับ มาดูกันว่า เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทจะตกเป็นของใคร
อ่าเป็นไงจ๊ะสองสาวคัดกันไปถึงตัวไหนแล้วพี่มิ้นตัวไหนละชอช้างเอาเป็นว่า เหนื่อยไหมเหนื่อยยัง ง่วงยัง เรายังมีกิจกรรมให้ทำอีกหนึ่งอย่างเป็นกิจกรรมสุดท้าย ไหวไหม อ่าอ่าไม่ไหวก็ต้องไหวละกันเอาเป็นว่าขอเชิญพบกับวิทยากรเลยค่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะประกาศผู้ชนะผู้ชนะในวันนี้ได้แก่พี่มีนและพี่ฝ้ายค่ะ อ่ะมอบรางวัลมอบรางวัลยืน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 
นาฬิกา
แปดโมงเช้าอ่ะยืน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 ่
แปดโมงเช้าแล้ วเย อ่ะ รับเลยคนละครึ่ง
พี่มีนแม่
แข่งกันตั้งนานได้นาฬิกา ที่บ้านมีสวยกว่านี้อีก
อ่ะนี่แล้วเราก็มีรางวัลหนึ่งหมื่นบาท ถ้าเราเห็นว่าสองสาวเนี่ยนะ ก็เหนื่อยกันมากใช่ไหมรางวัลหนึ่งหมื่นบาทอาจจะยังไม่พอ เรามีรางวัลพิเศษมามอบให้จ้ะ นี่เลย นี่ ที่พัก Winter Escape Villa นี่เลย แพ็กเกจ สองวัน หนึ่ง คืน มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทมอบให้ไปด้วย ไหนใครตายตอนไหนกันบ้าง เอาคนแรก
คือตอนที่กินสเต็กเสร็จแล้วขึ้นมาเราเปิดอะไรสารคดี พยายามเกรงหนังตาสุดชีวิตเลยนะ แล้วแบบพอเกรงปุ๊บสติมันไม่ยอมแบบว่าตึงขึ้นมา มันแบบมันฟลุปไปเลย
ฉันไม่เห็นแกฉันไม่เห็นแกตึงแต่แกหย่อน อ่าต่อไปคนนี้
โดนเหรอ
คนนี้เป็นคนที่ไม่คิดว่าจะไปก่อนนะ
เรานั่งข้างๆ
ไม่รู้ด้วยว่ามันหลับแล้วอะไรยังไง
ไม่ก็ตอนนั้นก็หลังจากที่เราพวกเราไปกินสเต็กมา ขึ้นมาจากเห็นน้องฝ้ายหลับไปสารคดีแผ่นแรก นี่จูนเก่งกว่าหลับแผ่นที่สอง
ไอ้ตอนสามสายแล้วไงคะ
ก็เจอคนสี่นอนใช่ไหมทีแรกเราก็คิดว่าเรายังไม่หลับเราคิดว่าเราตื่นอยู่ แต่พอคือเราสะดุ้งไปทีอ้าวเฮ้ยป้าอยู่ข้างหน้าแล้วอ่ะ
โมโม่จะบอกแกหลับไปนานมาก
นานด้วย
คือมันแบบมันเหมือนกับหลับในเลยทุกอย่างแล้วพอตื่นมาเอาป้ายวางแล้วโอเคบ๊ายบายหลับต่อ
ไม่ต่อไปเป็นไม้
ไม้ก่อนเหรอ
หนังจีนพาไปคือมันทรมานตั้งแต่อีหั่นผัก แล้วพอเข้ามามันก็เหมือนแบบต้องนั่งดูใช่ไหมเรานั่งไม่ไหวมันเมื่อยอ่ะ มันก็แบบเอ็นเอ็นนิดนึงแล้วก็ไป
มาถึงก็บรรยากาศอากาศของเราว่าง
ก็บอกแล้วว่าตอนแรกไม่ง่วงเลยแบบยิ้มไปกับเพลงค่ะ แต่พอตอนนอนไม่รู้โลกดับบอกแล้วเหมือนโดนฟ้ากลั่นแกล้งอยู่ดี
แต่ไม่ไม่แสดงอาการง่วงเลยนะ
ไม่แต่เสีย self มากตื่นมาปั่นจักรยานอะอันนี้แย่
ปั่นโชว์สปิริต
โชว์สปิริตมากว่าตัวเอง
แล้วฉันกับพี่ฝ้าย
ถามพี่มิ้นก่อนเหรอเป็นคนที่แบบว่าทุกคนไม่คาดคิดว่าจะผ่านเข้ามาถึง
ใช่เพราะ
เองก็ไม่คาดคิดด้วยคือรู้สึกว่าตัวเองจะไปหลายรอบแล้ว แต่คือมันจะแบบวิ่งขึ้นมาแล้วคือเหมือนมียุงตอมอยู่บนหัว เวลาตื่นขึ้นมาจะเป็นควันดำเหมือนอะไรสักอย่างมาสะกดจิต
พี่ฝ้ายตาใสสุดเลยนะ
พี่ฝ้ายไม่ได้นับเลยปะ
แทบจะไม่โดนนับอะไม่โดนเลยฮะ จริง
ว่าวันนี้เนี่ยสาวๆแต่ละคนเนี่ยนะก็คงจะเหนื่อยพอแล้ว อยากจะนอนอยากจะพักผ่อนกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่มาก
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราก็จะปิดรายการกันแล้ว
ใช่แล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณ Mountain Creek Golf Resort and Residence นะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้พวกเราได้ทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ รวมถึงอาหารแล้วก็การอำนวยความสะดวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และที่สำคัญก็คือนี่เลยของรางวัลใหญ่ที่มอบให้แก่ผู้ชนะของเราในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องขอขอบคุณกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
โชคชัยสเต็กเฮาส์รังสิต เขาใหญ่พาโนรามาฟาร์ม
โฟร์เฮาส์แบงคอกและ Festival Walk
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
และก็ต้องขอขอบคุณ Index Living Hall นะคะ ที่เอื้อเฟื้อเฟอร์นิเจอร์สวยๆให้พวกเราถ่ายทำกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก แชป ซี ซี ดับเบิลยู โอ B Plus App
อิซู ดอท คอม พูม่าและ Lady Mafia ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงถึง สิบโมง
ทางไทยทีวีสีช่อง สาม
กับรายการ Strawberry Cheesecake
วันนี้
สวัสดีค่ะ
เป็นสุขใจที่ตอนนี้ที่ได้ทำตามใจตัวเอง ไม่เดือดร้อนใคร ขอให้เธอได้ลองเปิดใจ ลองเข้ามาข้างในเข้าใจฉัน